ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังปังเว้ยเฮ้ยเกมปังปังวันนี้อยู่ที่สล็อต พี จี เว้ยเฮ้ย ไอ้เย็ดแค่มีซื้อซี free spin ด้วย ไอ้สัตว์ลิ้นเป็นเหี้ยนะซื้อแม่งเลยหมดตัว หนึ่งพัน บาทดูที่แม่งจะได้มาเท่าไหร่ หนึ่งพัน บาทสิบ free spin นะก่อนจะซื้อมึงก็ปรับ bet ดูก่อนมันมีราคาต่ำกว่านี้ก็ได้ ลองเล่นดูลองปรับดู ใครอยากรวย add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อนนะเย็ดแค่ มึงจะรอเหี้ยอะไรกันล่ะมึง add มาเลย โอ้โหไอสัตว์ combo อย่างเยอะ big win เหี้ย ไอสัตว์เอ้ยเท่าไหร่วะ เออเฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปสัตว์ เจ็ดร้อยสามสิบสอง mega win มาแป๊บเดียว อีกนิดนึงจะเกินทุนแล้วรออีกแป๊บหนึ่งยังไม่หมด free spin เหลืออีกตั้งเจ็ด เหลือหกแล้วไอสัตว์ไม่เข้ามาแล้วสองร้อย เอเคเกินทุนแล้วตอนนี้ เอาละเกินทุนยาวๆไอสัตว์ big win ไอ้เหี้ยได้เท่าไหร่วะ วิ่งไปเย็ดเค ไอสัตว์เจ็ดร้อยยี่สิบอีกแล้ว พันสี่ห้าสองไอสัตว์ซื้อ free spin ไปพันเดียวเองเกินทุนแล้ว free spin ยังไม่หมด รอก่อน อย่าเพิ่งนับศพทหารเย็ดเค แล้วก็จะหมดแล้ว มา คูณสิบแปด อ่า คูณยี่สิบสามหก ไอ้เหี้ยได้เท่าไหร่ทั้งหมด พันห้าห้าสิบสองบาทแป๊บเดียวก็ได้เงินใช้แล้วเห็นไหมกำไรเกินทุนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แนะนำเลยเกมนี้ลองดูใครอยากรวย add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อนอย่าลืมกด subscribe กูด้วยไอ้เหี้ย